สวัสดีครับโคกหินตั้งต้องแทรคเตอร์ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ จัดส่งรถไถคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที นะครับบ้านดอนเค็ง ตำบลหนองแจ้งใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ คูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด สภาพสวยนะครับ ขอบคุณลูกค้า นัตแต่เป็นอย่างสูงนะครับสามี รอสามีกลับจากต่างประเทศนะครับ ถึงจะได้ไถอีกประมาณ ไม่กี่วันก็มาแล้วครับ สามีกลับมาก็จะได้ไถนะครับเรา จะส่งให้ก่อน วันสามีจะกลับนะครับ โอนให้เรียบร้อยนะครับ โอนต่อภาษีให้เรียบร้อย นะครับสภาพสวยๆชั่วโมงแค่ สองพัน กว่าชั่วโมงนะครับ สนใจสินค้าโรตารี่นะครับหางไถ ติดต่อได้นะครับโคกหินตั้งต้องแทรคเตอร์ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ เบอร์โทรศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้าต้องครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หกแขกครับ สนใจ สอบถามโทรมาได้ครับ ขอบคุณนะครับ